สวัสดีครับนี่ผมPremeKung Channel นะครับวันนี้ผมจะเปิดธุรกิจร้านเกมให้ลูกค้าเล่นนะครับผม ในเกม INTERNET Cafe Simulator นะครับไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า อะไรอะไม่เอาสตาร์ทไป โอเคครับนี่เราก็ตื่นมาในบ้านนะครับผมไปลงไปข้างล่างดีกว่าเอาเฮ้ย ตอนนี้หิวข้าว นะครับเอานี้ห้องน้ำ เดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดร้านเกมเลยดีกว่า ไป ขายอะไรเนี่ย ร้านเกมอยู่ไหนวะเอ้ย มึงใครเนี่ยฮะ เราต้องมาทำความสะอาดกันก่อนนะครับ เพื่อความสะอาดให้ลูกค้าเล่น ทำไมขยะมันเยอะจังวะ มาครับใกล้เสร็จครับครึ่งทางครับ ใครมาสูบบุหรี่ในร้านกูวะ โอ้ขยะเยอะมาก ทำไมมึงแดกไปทิ้งวะ ทำความสะอาด ครับนี่ห้องสุดท้ายแล้วนะครับผม อีก3ชิ้น ทำไมถูยากจังวะ โอเคเสร็จแล้วนะครับผม ไปไกลเลยมันหมายกว่านี่เอาแผ่นเกมติดดีกว่า ว่ามันต้องติดแล้วแหละ เดี๋ยวช่างแม่งอยู่นี่แหละ ไปทำความสะอาด ไปเราเริ่มสั่งคอมดีกว่านะครับ ป้าเรามาสั่งคอมสัก2เครื่องก่อนดีกว่าแล้วก็ตู้เกม อ้าวเฮียจะสั่งคอมอ๋อนี่ไงเอาตู้เกม2เครื่อง CPU อันนี้2พัดลม2ตัวโต๊ะ อันนี้ รอแป๊บนึงนะครับตู้ไฟไม่ต้องคีย์บอร์ดอันนี้ เมาส์นี่เลย2อันนี้ นี่อะไรอ่ะ คืออะไรวะ วันนี้โปสเตอร์ไม่เอา แม่งไอสัตว์ตังคือแม่ง นี่ไง นี่ นะครับผมตัดภาพไปตอนที่ยกของเสร็จเลย นะครับ ก็โอเคครับผมก็จัดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แต่ CPU หายเครื่องครับผม ตอนนี้ผมก็จะมาเปิดร้านเลยนะครับ หารายได้ก่อนสั่งคอมใหม่นี่นะใครโกงนะเจอเบสบอลฟาดหัวนี่นะมึงนี่ไม่มีใครเล่นเลยเหรอวะ ครับผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาครับ พี่หน้าตาพี่ใจเย็นนะ เฮ้ยพี่เล่นตู้เกมนะครับ ช่างนี่ว่ะพี่เล่นเกมอะไรอ่ะ เฮ้ยตำรวจใช่ไหมเนี่ย เออว่ะ ผมไม่ได้ขุดบิตคอยน์นะครับ แล้วนี่คืออะไรอ่ะจ่ายตังค์ครับอ๋อจ่ายแล้วผม ซื้อ CPU อยู่200ซื้อบิตคอยน์มาคอยราคาเท่าไหร่ เท่าไหร่600เดี๋ยวกูค่อยมาเอากูมี200ตำรวจมึงยืนนานแล้วมึงต้องการอะไรเฮ้ยมึงจ่ายตังค์โอเค ไม่จ่ายมึงโดนกู เดี๋ยวเราซื้อเกมมาให้ลูกค้าดีกว่า ลูกค้าจะเบื่อนะครับนี่ GTA ไปก่อนเกมเดียวพอ เฮ้ยพี่ มึงจ่ายตังค์กูยัง ฮะ มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไรฮะจ่ายแล้วนี่หว่าโทษทีนะพี่ เฮ้ยพี่มึง search ดูอะไรเนี่ยเฮ้ย มึงจะดูในร้านเกมของกูงี้ไม่ได้ด้วย3 ทุ่ม ร้านเปิด24 ชั่วโมง ขอกินหน่อยดิ10 บาทกิน มีแค่400 กว่าบาทเองอ่ะ เราไปดูดีว่ามีอะไรให้ซื้อบ้าง นี่คืออะไร อะไรอะ ลองเล่นมันก่อนอะไรไม่รู้ ไม่มีปืนเนี่ย เชี่ยกูได้ปืนฉีดน้ำ ไป ใจขโมยของร้านกูนะเดี๋ยวมึงเจอกูพรุ่งนี้ แจมครับแจม โยโย่ ห้องมีเพีย เรากดอะไรได้บ้าง คือทำได้แค่นี้ ห้องกูอยู่ชั้นไหนอ๋อชั้น2อ้าวนี่ เช้าแล้ว มาอะไร มึงเข้ามาได้ มึงจะทำอะไรร้านกูฮะ เราจะมาดูกันครับว่าวันนี้จะ ยอดขายดีไหม เฮ้ย กูเสียตังค์ฟรีเลย คุณครับคุณลูกค้าขอทำความสะอาดร้านก่อน สกปรกมากเลยครับใครมาสูบบุหรี่ ห้ามสูบเข้าใจไหม คุณค้าเล่นเกมอะไรครับเนี่ยเกมรถครับ แล้วโหลดอะไรอีกอะ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรอะไรจริงๆอย่าปิดประตูกันหน้าแม่ง มึงเข้ามาทำอะไรฮะลุง ฟาดหัวระเบิดเลยดีไหมฮะ เอาดิ เปิดอ่ะ โอเค อุ้ยเชี่ยนักธุรกิจเข้ามา เฮ้ยมึงดูอะไรเย้ว อยู่ที่เต็มเลย มึงไม่จ่ายกูใช่ไหม กูไม่รู้ว่า มืดสวัสดีครับเชิญเลยครับลูกค้า ไหนที่ดูบิตคอยน์ตรงไหนวะ ทำไมกูเป็นเจ้าของร้านที่ไม่โหดจังวะ เราควรสั่งไอเนี่ยมาเพิ่มนะอันนี้ โอ้ยไม่มีตังค์อ่ะ อ่ะไม่มีอะไรนี่หว่า รวยทางอ้อม ลูกค้าเข้าไปได้ก่อนเลย ลดให้กูหน่อยเหรอ นะ ไป โอเคกดเปิด ลูกค้าเชิญเลยครับเชิญเลยครับ อุ้ย ไปลองซื้อดิ แม่ง ขาดทุนเฮีย คูด ใจกูยัง โอเคถ้าไม่คือ ขวางทางกู ให้เขาซื้ออีกดิ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วโอ้ยดีนะมึงไม่เข้าชิตำรวจ บอก ไปกดเปิด คิดไปเอาไม้ก่อน แม่คิดว่าหยิบไม่ได้ นี่ไง ไม้นี่เต็มเลย นี่กี่บาท900แล้วกูมีอยู่200อุ้ย พ่อมึงได้20 บาท โอ้โห แม่งขาดทุนแล้ว80ซื้อข้าวกินก่อน วันนี้กินโดนัทแล้วกัน ยี่ อร่อยมากเลยครับ มึงจะทำอะไร เอาเฮ้ยตีไม่โดนมึงจะทำอะไรฮะ ไปกูจะไปนอนนะป้า ซื้อเกมต้องซื้อเกมลูกค้าลูกค้าจะไม่เบื่อ ซื้อได้กี่เกม เนี่ย Minecrafter 2 ซื้อได้เกมเดียวเองเหรอ ทำไมกูจนอย่างวะไอ้อย่างนี้อันนี้คืออะไร ขอลองหน่อยดิ ไปแล้ว ทางนี้ ก็ตอนนี้ก็เช้าแล้วครับเราจะเริ่มเปิดร้านเกมกันต่อนะครับ นี่จะเป็นพระเอ้ย นี่เป็นคือวันสุดท้ายครับ ชิบหายแล้วกูลืมปิดประตู ขยะเต็มเลยไม่ใช่ขยะน้อยนะฝั่งนี้ ใช้ได้อยู่ เราต้องทำให้บิตคอยน์กลายเป็นร้อย ไหนมีอะไรให้ทำบ้างอีเมลเข้า อะไรอะ police โอ้โห เชี่ยใบแจ้งหนี้เต็มเลย ไม่จ่ายไม่ได้เว้ย ต้องรอดิ ซื้อคอมก่อน เรามีตังค์มากกว่านี้ กูจะมีเครื่องคอม2และตู้เกมอีก1เอ้ยเปิดบริการแล้ว นี่ชายสุดหล่อเข้ามาแล้ว โอ้หน้าตาปกติ เฉยๆ ไอ้ลุงนี่แก หน้าตาน่ากลัวฮะคือเทพ จงคำนับกูอ่ะ เชี่ยหายไปไหนต้องขุดบิตคอยน์ ค้าจ่ายแล้ว กำไรที่เราได้จากบิตคอยน์คือ ไม่มีเลยผม เจริญแม่งไอ้เหี้ยแม่งได้อยู่แค่นี้ ทำไมหน้าเศร้าเลยครับคุณลูกค้า เบื่อเกมผมนะครับ เลยเข้ามาทำ ไม่ปล่อยมึงไปหรอก ตายไปด้วยมึง นี่เหยียบด้วย ไม่ได้ตำรวจ โทษครับคุณตำรวจที่จะตีมได้นะกูจะตีล่วงเลย ลูกค้าทำไมมึงดูอะไรเนี่ย ไม่ดีนะเว้ย โจรเยอะมึงเกิดมาเยอะ ที่ขอตีหน่อยกูอยากตี มานี่มึงจะไปไหน นี่คนมึงนะครับอันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ เพิ่งเที่ยง โอเคนะครับผมลักษณะเกมก็ ประมาณนี้นะครับ ลืมกดไลค์กดแชร์ช่องPremeKung Channel นะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายเร็วไอ้โล้นบ๊ายบายนะครับ